สวัสดีค่ะ วันนี้มีสูตรเค้กอัลมอนด์ง่ายๆมาฝากค่ะ เป็นสูตรเค้กไร้แป้ง สูตรเค้กคลีนเหมือนเดิมนะคะ สูตรนี้เพื่อนๆที่ทานวีแกนก็ทานได้นะคะ เพื่อนๆที่ควบคุมน้ำตาลก็ทานได้นะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็จะใช้แป้งอัลมอนด์นะคะ เทลงไปในชามผสม จากนั้นก็ตามด้วยแป้งมะพร้าวค่ะ สูตรนี้เพื่อนๆที่ทานคีโตก็ทานได้นะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลหล่อฮังกวยนะคะ เพื่อนๆที่ไม่ชอบหวานก็ลดน้ำตาลหล่อฮังกวยได้นะคะ สูตรนี้ไม่หวานเลยนะคะ จากนั้นก็จะตามด้วยมะพร้าวขูดอบแห้งนะคะ แบบว่าไม่มีน้ำตาลผสมเนาะ แล้วก็ตามด้วยเกลือค่ะ จากนั้นก็จะใส่ผงฟูลงไปค่ะ แล้วก็ใส่เมล็ดแฟลกซ์ปั่นลงไปนะคะ เพราะว่าสูตรนี้เราไม่ได้ใส่ไข่เนาะ แล้วเราก็ไม่มีส่วนผสมของแป้งขาวนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เมล็ดแฟลกซ์ปั่นนี้ก็เป็นตัวช่วยสำคัญนะคะ ที่ช่วยทำให้ขนมเค้กของเราเกาะตัวกันนะคะ จากนั้นก็จะคนส่วนผสมของแห้งทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ เราจะใช้น้ำเปล่าทั้งหมด 2 ถ้วยนะคะ แต่เป้จะเติมไปครั้งละ 1 ถ้วยก่อนนะคะ แล้วก็ใส่กลิ่นวานิลาลงไปค่ะ จากนั้นเราก็จะคนส่วนผสมทุกอย่างก่อนนะคะ แล้วเราค่อยถึงเติมน้ำเพิ่มนะคะ คือทั้งหมดน่ะ 2 ถ้วยตวง แต่ว่าตอนแรกเป้เติมไปก่อน 1 ถ้วย จากนั้นก็เติมครั้งละครึ่งถ้วยอีก 2 ครั้งนะคะ ก็เป็นทั้งหมด 2 ถ้วยตวงเนาะ เพื่อที่เราจะได้ดู texture ของแป้งก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราคนทุกอย่างเข้าด้วยกันแล้ว เป้ก็จะเติมน้ำเพิ่มอีกครึ่งถ้วยนะคะ ครั้งที่ 1 แล้วก็ค่อยๆคนเขาค่ะ เพื่อที่จะดู texture ของแป้งนะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องการให้เขาแห้งหรือว่าแฉะจนเกินไป เพราะว่าแป้งอัลมอนด์บางยี่ห้อเนี่ยก็ดูดซึมของเหลวไม่เท่ากันนะคะ จากนั้นเป้ก็จะเติมน้ำเพิ่มอีกครึ่งถ้วยค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ให้เพื่อนๆสังเกต texture ของเนื้อแป้งเค้กเป็นหลักนะคะ เพราะว่าทั้งแป้งอัลมอนด์แล้วก็แป้งมะพร้าวเนี่ยเขาก็ดูดซึมของเหลวไม่เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องการให้เขาเหลวมากหรือว่าแห้งเกินไปค่ะ เขา texture ของเค้กเนี่ยควรจะนิ่มนะคะ แบบนี้ค่ะ แบบนิ่มๆแบบนี้นะคะ กดไปก็ไม่ติดมือเนาะ แล้วก็ไม่เหลวเป็นน้ำนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นก็จะทาเนยนะคะ แล้วก็หรือทาน้ำมันมะพร้าวก็ได้นะคะ แล้วก็รองด้วยกระดาษไขนะคะ เราก็จะนำส่วนผสมของเค้กเทลงไปในพิมพ์เลยนะคะ พิมพ์ที่ใช้วันนี้ก็ขนาด 8 นิ้วนะคะ หรือพิมพ์เค้ก 1 ปอนด์ก็ได้ค่ะ จากนั้นก็เกลี่ยหน้าข้างบนนะคะ ให้เสมอกันนะคะ แล้วก็โรยหน้าด้วยแอลมอนด์ slice นะคะ เป้ไม่มีแอลมอนด์ slice แบบเป็นแผ่นๆบางๆนะคะ เป็นแบบเป้มีแต่แบบนี้นะคะ ก็เลยใช้แบบนี้เนาะ แล้วก็จากนั้นก็ให้เพื่อนๆเนี่ยกดตัวแอลมอนด์ลงไปในเค้กนะคะ ไม่งั้นเวลาที่เราอบเนี่ย เราตัดเขาเนี่ย ตัวแอลมอนด์เขาก็จะไม่ติดอยู่กับเค้กนะคะ ก็เพราะฉะนั้นก็ให้กดลงไปเนาะในตัวเค้ก จากนั้นก็นำเข้าเตาอบค่ะประมาณ 45-50 นาทีนะคะ แล้วแต่เตาอบเนาะ ของเป้อบประมาณ 50 นาทีค่ะ จากนั้นเราก็จะพักเค้กนะคะในพิมพ์ประมาณ 10-15 นาทีนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำไปพักต่อบนตะแกรงนะคะ เราก็จะได้เค้กอัลมอนด์ง่ายๆค่ะ เอาไว้ทานเองนะคะ จากนั้นก็มาตัดกันเลยค่ะ สูตรนี้สูตรนิ่มนะคะ แล้วก็ไม่หวานมากนะคะ เพื่อนๆที่ ควบคุมน้ำตาลก็ทานได้นะคะ เพื่อนๆที่ทานวีแกน เพื่อนๆที่ทานคีโตก็ทานได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้มี frosting หรือไม่ได้มีแบบว่าช็อกโกแลต หรือมีอะไรที่เป็น frosting หวานๆนะคะ ก็คือเป็นเค้กอัลมอนด์ที่แบบ plain เลยนะคะ เราก็จะได้เค้กอัลมอนด์นิ่มๆแบบนี้เอาไว้ทานกับชาหรือกาแฟนะคะ ทำง่ายมากๆนะคะ ตัวเค้กเนี่ยไม่แห้งนะคะ เนื้อตัวเค้กข้างในมีความนิ่มเนาะ จากนั้นก็จะโรยหน้าด้วยน้ำตาลไอซิ่งที่เป็นแคลอรี่เป็นศูนย์ความหวานเป็นศูนย์นะคะ ก็จะโรยหน้าเพื่อที่ทำให้เค้กของเราหน้าตาสวยงามแล้วก็น่าสนใจมากขึ้นนะคะ ก็มาดูเนื้อเค้กกันเลยค่ะ อย่างที่บอกมีความหอมของแป้งมะพร้าวแล้วก็ความมันของแป้งแอลมอนด์นะคะ แล้วก็ตัวเค้กเนี่ยก็ฉ่ำด้วยนะคะ ถ้าจะให้ดีก็เก็บไว้1คืนนะ ก็ยิ่งอร่อยนะคะ ก็อย่าลืมลองไปทำทานกันดู ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ